สบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุ่คนคือเก่าพี่น้องไอ้ทางพังลาพังไทยมาพอกันคือเก่าพี่น้องไอ้มาพอกันืันนี้ก็มีตาหมักแตงกับโอ้ยแมงวันกับพอแมงวันพี่น้องไอ้กับปีงไก่พี่น้องเลวก็แมงแข้งพี่น้องหน่อไมมืันนี้อะไรพี่น้องไอ้พักเห็ดพี่น้องไอ้อันนี้ก็แมนหยอดวายพี่น้องเผาเผาหยอดวายู่หู้่น้าคือเก่าพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องไอ้ ก่อนสิกินกับผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเอ้ยพอเป็นกำลังใจมาเส็บเส็บน้อกันพี่น้องแมงวันกับจมูกมันหลายโอ้ยมาปิ้งไก่พี่น้องเลยอืมนี่โอ้ยปิตาแซ็บบออืมปิ้งเองพี่น้องมันอยากใหม่ในจังหน่อยเพื่อชุบทางในมันมันชุกบ่อะไรเบิ่งก่อนเด้ออืมชุบพี่น้องสุบอืม ตำหมักแตงพี่น้องอันนี้ใส่ได้บวงคอยอยู่ใส่กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้นี่เบอร์ซิมตำหมักแตงก่อนตำเองแซบเองอืมข้าวเหนียวอยู่แต่ลังเพียงหน้าพี่น้องเอ้

แสบคัาพี่น้อยบรรยากาศตอนเทียงกำลังฮิ้วเข้าพี่น้องทำไมต้อง Tá bom. Mm -hmm. มันไม่นน้องไอ้ปีงกลยไม่ใครม,มันหลายพี่น้องไอ้ช่วงนี้มันแข้งคอยนะอืมกินทุกมือือมันห้างโบม,มิดมันหลาย มันอมแมงวันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยแมงวันจะแม่นมันละ พักนังเลยต้มลำกับผวกปลาพี่น้องเอ้เคยกินปะหวานอือต้มน้ำไม้ ยอดวายพี่น้องเอ้ยขมขมอือโอ้ก็ หดเผากินก่อนเห็นใคร กิ่นผัดเดียวพี่น้องเลยกิน่นมดบอมเลยแมงวันกระพาะแมงวันขึ้นหยาบแทนพี่น้องมากินน้ำขออ่อยเลยแพทพอร์ตพี่น้อง ตมัวแกมันพี่น้อยอันนี้ตัวออนนะเยอะนะ ôi oh eh, nhảm đấy ไกลบ้านพี่น้องเอ้ยปิ้งเองแสบเองพี่น้องอืมอีมือขากันบางวันหลหืถอนบางวันพี่น้องเอ้ยหยืดอลอยเผาพี่น้องอืม,อมอกินโมเม็ดโมเม็ดพี่น้องเลยมันหลายพดที่ไหนจากลาพี่ลาพน้องไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ได้พี่น้องเย้ยก่อนจากกันก็นกนขอขอ,ขอบคุณอข,อขอบคุณทุกกำลังแรงใจทำเพางลาฝั่งไทยผู้อยู่ต่างประเทศก็ขอบคุณขอบคุณคือเกา่าอะไรพี่น้องยังหกักแพงกันคือเกา่าอะไรพี่น้องสบายดี